สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาหางดง ตั้งอยู่ภายในบริเวณที่ว่าการอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดิน 81,982 แปลง อาคารชุด 1,645 ห้องชุด ให้บริการตามภารกิจ ได้แก่ การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม การออกเอกสารสิทธิที่ดินและหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุด การรังวัดสอบเขต แบ่งแยก และรวมโฉนดที่ดิน ทั้งนี้ผู้ที่มาติดต่อราชการ สามารถเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะได้สะดวก มีที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และที่จอดรถสำหรับผู้พิการ มีเจ้าหน้าที่ให้บริการแบ่งเป็นช่องต่างๆ ดังนี้ งานนิติกรรม งานด่วน งานเบ็ดเตล็ด ช่องบริการสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และพระภิกษุสงฆ์ พร้อมจุดประเมินความพึงพอใจ 2 รูปแบบ คือ แบบแผ่นพับ หรือแบบการสแกน QR Code มีบริการข้อมูลสารสนเทศเพื่อให้เกิดความถูกต้อง รวดเร็ว โปร่งใส โดยเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ไม่มีหยุดพักเที่ยง มีป้ายชื่อสำนักงานที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน พร้อมจุดเช็คอินตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงาม ภูมิทัศน์เอื้อต่อการพักผ่อน มีจุดคัดกรองโควิด-19 และเจลแอลกอฮอล์ พร้อมเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำ มีระบบคิวอัตโนมัติให้บริการตามลำดับ มีป้ายบอกทิศทาง หรือตำแหน่งการเข้าถึงจุดให้บริการ มีป้ายแสดงและสรุปขั้นตอนการบริการ มีป้ายแสดงของฝ่ายต่างๆ มีพื้นที่สำหรับเตรียมเอกสาร เขียนเอกสาร และมีที่นั่งนอกตัวอาคาร มีขนาดและพื้นที่ใช้งานที่สะดวกต่อการเอื้อมจับในจุดสำคัญ จุดอันตรายมีแถบเตือน เช่น พื้นที่ต่างระดับ มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีจุดบริการสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และพระภิกษุสงฆ์ มีกริ่งสัญญาณพร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือไว้รองรับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน เช่น จุดบริการน้ำดื่ม กาแฟ สัญญาณ Wi-Fi ห้องน้ำแยกชายหญิงที่สะอาดถูกสุขลักษณะ ซึ่งจะมีพนักงานทำความสะอาดตลอดเวลา และกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ เขตสูบบุหรี่ไว้ในบริเวณที่เหมาะสม มีการคัดแยกขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย และใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก พร้อมลดการใช้กล่องโฟมด้วยการนำอาหารจากบ้านมารับประทานในมื้อกลางวัน รณรงค์ให้เจ้าหน้าที่สวมใส่ผ้าไทย และใช้กระดาษทั้งสองด้าน ส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน มีโครงการกำหนดเวลาเปิดปิดไฟฟ้าและอุปกรณ์ และใช้ไฟโซลาร์เซลล์ภายในบริเวณที่จอดรถ ให้บริการด้วยระบบออนไลน์ผ่าน Smart Land Application ของกรมที่ดินที่จัดทำขึ้น เช่น การนัดรังวัด และจดทะเบียนล่วงหน้าผ่านระบบ EQLands การตรวจสอบประกาศสำนักงานที่ดิน ผ่านระบบ e-Lands Announcement การค้นหาตำแหน่งแปลงที่ดิน Lands Map การติดต่อสอบถามข้อมูลผ่านระบบ LINE Official Account @ที่ดินหางดง รับชำระเงินผ่านบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือสแกนจ่ายด้วย QR Code ผ่านโมบายแบงกิ้งของทุกธนาคาร จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด 2019 มาสู่สังคมไร้เงินสดที่มีความปลอดภัย ลดความเสี่ยง เลี่ยงการสัมผัสเงิน ซึ่งเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคทำให้ผู้รับบริการเกิดความพึงพอใจ มีการค้นหาปัญหา อุปสรรคของการให้บริการที่เกิดและคาดว่าจะเกิดขึ้น เพื่อนำไปแก้ไขปรับปรุงให้การบริการดียิ่งขึ้น คิดค้นและหาวิธีการ หรือแนวทางใหม่ๆ เพื่อให้เกิดผลในการปรับปรุงและออกแบบการให้บริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และให้ทราบความต้องการของผู้รับบริการ สามารถวิเคราะห์ผลการสำรวจ และใช้ในการออกแบบระบบการให้บริการ มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียน รวมทั้งระบบติดตามและแก้ไขปัญหา และมีระบบการติดตามปัญหาที่เกิด อีกทั้งยังบูรณาการการทำงานกับหน่วยงานต่างๆ ให้สอดคล้องกับทรัพยากรที่มีอยู่ โดยเชื่อมข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อลดความซ้ำซ้อนและความผิดพลาด จึงเป็นการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่า และยังให้บริการนอกเหนือจากภารกิจของหน่วยงาน โดยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ การมอบของยังชีพสำหรับผู้ยากจน ด้อยโอกาส ร่วมทำบุญใส่บาตรเนื่องในวันสำคัญทางศาสนา และวันสถาปนากรมที่ดินทุกปี สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาหางดง มีความโดดเด่นในเรื่องเจ้าหน้าที่ ซึ่งมีความสามัคคี ทำงานเป็นทีม พร้อมทั้งการแต่งกายที่เหมาะสมสวยงามเป็นไปในทิศทางเดียวกัน นอกจากนั้นยังมุ่งมั่นให้บริการประชาชนตามนโยบายกรมที่ดินว่า กรมที่ดินยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจประชาชน